คะ
สวัสดีพี่ๆอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีนะคะ
เข้าเรื่องเลยเนาะ ถามถึงล่าสุดเลยนะคะ ที่ทางพี่ปูมัณฑนาออกมาโพสต์ฟาดถึงเราแล้วแบบน้องต่างด้าวการละครที่โพสต์ถึงเราลิลลี่ได้เห็นไหมคะที่เขาโพสต์ล่าสุดอะ
เห็นค่ะเห็น
เออตรงนี้เราอยากจะพูดยังไงบ้างเพราะเขาก็เหมือนกับแบบฟาดเราค่อนข้างหนักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แรงก็แรงจริงๆคือ หนูไม่ได้ใช้ชื่อเสียงของเขามาทำมาหากิน แต่ชื่อเสียงของเขาที่พังทุกวันนี้ก็คือการกระทำของตัวคุณเอง ลี่อ้อนวอนก็แล้ว พูดดีก็แล้ว โมโหร้ายร้ายกาจก็แล้ว เสียน้ำตาด้วยความรู้สึกที่เสียใจก็แล้ว แต่คนแบบเนี้ยมันเหมือนบัวที่อยู่ใต้ตมอ่ะ ไม่ว่าเราจะปลุกเขาให้ตื่นขนาดไหน เขาก็ยอมหลับตาตาบอดอยู่อย่างนั้น มันเหมือนคนที่ไม่รู้บุญคุณคน ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิด แล้วไม่เคยคิดที่จะแก้ไข คนแบบนี้พระพุทธเจ้าบอกว่า คนพาลชอบพาลแต่คนอื่น เพราะฉะนั้นไม่ควรยุ่งกับคนแบบนี้ค่ะ
อืมอย่างที่เขาเขียนบอกประมาณว่าเออเราแบบมาร้องไห้ขอโทษการกระทำแบบนี้ไม่เหมือนกับการแบบเหยียบหน้าแล้วมาแบบลูบหลังเออ
ตบหัวลูบหลัง
ทำไมฉันถึงร้องไห้แบบนั้น ฉันมีแต่ความจริงใจให้คุณนะ คุณเอาแต่โทษฉันอยู่นั่นแหละว่าฉันทำให้ชีวิตครอบครัวคุณพัง ถ้าคุณไม่ยืมเงินฉันครอบครัวคุณจะพังไหม แล้วถ้าคุณไม่โกหกฉัน ตอนนี้ชีวิตคุณจะพังแบบนี้ไหม แล้วถ้าวาจาคุณศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตคุณก็คงจะสวยงามกว่านี้ แต่มันมีแต่น้ำลายไง คือพูดอะลี่เป็นคนไม่ใช่คนมาโกหกตอแหลหรอกนะ ไม่เป็น ไม่ถนัด ชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ฉันมีแต่ให้คุณอะแต่คุณทำผิดพลาดกับฉันน่ะ ก่อนที่ฉันจะออกสื่อ ฉันก็บอกคุณแล้ว หลักฐานฉันมี เข้าใจไหม ทีนี้คุณก็ไปโพสต์ ทีนี้ เราก็ไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายคุณมาพูดว่ารีบไปไหนก็ เขาเรียกพูดอะไร
อะไร
เขาเรียกว่ากวนเหรอหรือแซะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ลี่ไม่ทำ มันเสียเวลาเวลา ฉันเชื่อฟังคำสอนของลูกชาย เคารพคำสอนของ เอฟ ซี ทุกคนที่รักและเมตตาฉันฉันไม่เสียเวลาไปแซะ คุณหรอกเหมือนที่คุณแซะฉันอยู่ตอนนี้ มีใครเคยเห็นลี่แซะเขาบ้างไหม ลี่ไม่แซะ ถ้ากูด่ากูก็ด่าเลย อันนี้พูดจริงๆลี่เอาเวลาที่แซะคุณน่ะที่คุณคิดว่าฉันแซะ ไปทำมาหากินเปลี่ยนแปลงตัวเอง รู้ผิดชอบชั่วดีแก้ไข และทำให้ เอฟ ซี มีความสุขดีกว่ามันคุ้มค่ากว่าเยอะ คุ้มค่ามากกับเงินแปดแสนที่เสียไป โคตรเจ๋งเลยนะ มันเจ๋งกว่าที่จะไปแซะคุณหรอก แล้วคุณมาโพสต์ว่า ฝากหน่วยงานตรวจสอบน้องต่างด้าว ต่างด้าวใช่ จะว่าคนลาวคนกัมพูชาคนพม่าเป็นต่างด้าว ก็ได้ก็ยอมรับก็ได้ แต่ต่างด้าวคนนี้อยู่เมืองไทยถูกต้องตามกฎหมายครอบครัวพ่อแม่ลูกอยู่ถูกต้องตามกฎหมาย มี work permit มีวีซ่าทำงาน อดีตสามีเปิดบริษัท เข้าใจไหม หนูไม่ไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายแล้วไม่เคยมีคดีอะไรเลย จนมาถึง ได้มารู้เลยว่าคำว่าด่าโกหกตอแหลเนี่ย ทำให้ชีวิตฉัน แปะเปื้อนพังพินาศขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ไม่เป็นไรยอมรับ เราเข้าใจไม่แก้ตัวเราพลาดเองแต่ก็ขอบคุณที่มันเป็นบทเรียน เราไม่โทษใครเราโทษตัวเองหัดโทษตัวเองบ้างนะคะหัดโทษตัวเองบ้างตื่นได้แล้วอย่ามัวอยู่แต่ใต้ตม ผุดหัวขึ้นมาจากตมบ้าง จะได้มีตาเห็นธรรมกับเขาบ้าง ตรวจสอบอะไรต่างด้าวคนนี้ มีแต่ให้ ไม่เคยดูถูกคนไทยไม่เคยเอาเปรียบคนไทยมีแต่ช่วยคนไทยมีแต่สร้างสิ่งดีๆให้แผ่นดินนี้ เป็นแผ่นดินที่ลี่ ที่ลี่มีบุญได้มาอาศัยในแผ่นดินไทย ถ้าลี่ไม่มีบุญลี่คงไม่ได้อยู่อย่างมีความสุข ต่างด้าวคนนี้คงไม่มีเงินเป็นร้อยล้านให้คนไทยยืมหรอกค่ะ
เรา
ถ้ามันไม่ดีจริง
เราเรากลัวไหมว่าพอเราออกมาพูดวันนี้อีกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะตอบโต้อะไรเรามาอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูขอพูดเป็นเรื่องครั้งสุดท้ายแล้ว หนูทำหมดทุกอย่างแล้วไง ทุกอย่างแล้วจริงๆนะ แม้จะกราบเท้าขอโทษเอ่ย ถ้าคนไม่บริสุทธิ์ใจ ถ้าคนมันไม่จริงใจ กับไอ้แค่ว่าโกหกตอแหล ยอมก้มกราบเท้าด้วยจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์อะ แต่บอกว่าไม่ใช่การละคร ไม่ใช่ละครช่องเจ็ดช่องสาม ก็ถ้าคิดได้แบบนั้น ลี่ก็เคารพในการตัดสินใจของคุณก็ไม่เป็นไร ก็ไปสู้กันที่ศาล มันมีเหตุและผลของมัน ลี่ไม่ใช่คนที่อยู่ๆจะมาด่าเปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่นิสัยและไม่ใช่สันดาน อืม แล้ว ลี่จะพูดอะไรลี่ลืม อ๋องอีกแล้ว
อ่า
อาถามใหม่
ค่ะ
เขาบอกเราเหมือนลากเขาลงนรกแล้วก็แบบไปพูดดีกับเขาอะไร
เชื่อเรื่องกฎแห่งการกระทำไหม บางทีถ้าอยู่ใต้ตมมากมันอาจจะไม่รู้คำว่าบุญและบาป ถ้าไม่รู้บุญและบาปไม่เป็นไร เคยเห็นการกระทำของตัวเองไหม พูดว่าคุยกันหลังบ้านก็ได้นี่ คุยมาสองปีแล้วค่ะ เคยฟังไหมล่ะ คุณคุยกับเรามาสองปีแล้ว เราทั้งร้องไห้ เราทั้งอ้อนวอน เราทั้งขอร้อง ขอแค่ห้าหมื่นก่อนได้ไหม หนึ่งหมื่นบาทก่อนได้ไหม แล้วมันได้ไหม ถ้าการกระทำของคุณไม่เป็นแบบนี้อ่ะ ชีวิตคุณจะพังไหม ชีวิตสามีคุณจะชื่อเสียงของเขามันจะเป็นแบบนี้ไหม หัดโทษตัวเองสิ เงินที่คุณเอาไปอ่ะ เป็นเงินที่ฉันลำบากอ่ะ ถ้าฉันไม่โดนใครโกง ฉันจะไปขอเงินคุณเหรอ เงินของฉัน ฉันก็ต้องก้มกราบเท้าขอร้องด้วยซ้ำไป ยังจะมีหน้ามาพูด ใส่ร้ายคนอื่น บางทีก็งงมาก โตมาได้ยังไง
หมายความว่าเราเคยไปก้มกราบเท้าเขาเหรอคะ
ร้องไห้ให้เขาเห็นเลย
เพื่อจะขอเงินคืนอย่างนี้ใช่ไหม
เพื่อจะขอเงินคืน
ทำไมเราถึงต้องยอมทำฐานะในเมื่อเราเป็นเจ้าหนี้อ่ะ
เราเนี่ย ขอน้ำหน่อยค่ะ รีเพิ่งจะหายดีนิดนึง
แป๊บนึง เอาเอาน้ำนะอ่ะ
ลี่เนี่ย ไม่ใช่คนที่จะไปหาเรื่องใคร
อืม
ลี่ต้อง ลี่เนี่ย ก่อนที่จะทำ กิริยามารยาทไม่ดีคือมันดีมาแล้วหลายครั้ง เราจะใช้ไม้อ่อนเสมอพี่จ๋า แม่หนูไม่สบายลูกหนูป่วยอยู่โรงพยาบาลนะเราพูดดีไปแล้วทั้งหมดแล้วไง มันไม่ได้ผลไง กับทุกคนมีกลุ่ม มีกลุ่มบางคนที่ไม่ชอบพอใจในกิริยาท่าทางอุปนิสัยจริตเยอะของลี่มันก้าวร้าวมันไม่ดี มันมีเหตุและผลคือ ถามหน่อยชีวิตของมนุษย์ทุกคนพี่จะขาวสะอาดอย่างเดียวหรือไงมันมีขาวกับดำ ชีวิตพี่จะใช้แต่ไอ้ ขาวตลอดชีวิตเลยหรือไงมันก็ต้องมีไอ้บำไอ้ดำมาแทรกบ้างไอ้ดำเนี่ยถ้าไม่มีใครมาทำร้ายมันอ่ะมันไม่ออกมาหรอก ถูกไหม ถามหน่อยคนทำร้ายพี่เนี่ย ไม่ต้องบอกว่าโกงพี่หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาแค่มองตาพี่แบบ ก็ด่ากูในใจชิบหายแล้วถูกไหม อืม เพราะว่าลี่โดนกระทำไงลี่โดนกระทำลี่รู้ว่าลี่เป็นคนพูดตรงพูดแรง แต่ลี่ไม่เคยทำร้ายใครนะ แล้วลี่ก็ไม่เกลียดคุณด้วย แม้แต่คนที่ว่าลี่อยู่ตอนนี้เอาเงินลี่ไปทุกคนเลย ลี่ก็ไม่เกลียดไม่โกรธไม่สาปไม่แช่ง เพราะเชื่อว่า ผลของการกระทำทำกรรมกับใครไว้ต้องได้รับกรรมแน่นอน
เราก็คือเหมือนเป็นความรู้สึกอัดอั้นเหมือนกันนะเวลาเขามา แซะเราแบบนี้หรือฟาดเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบ ทำแค่รู้สึกว่า เราอะช่วยเหลือเขาตลอดเวลา มีอะไรยกหูโทรศัพท์ขึ้นทีไรก็พูดแต่เรื่องเงินก่อนเรื่องแรก แล้วลี่บอกแล้วว่าลี่ไม่มองข้อเสียลี่มองแต่พลังบวก เข้าใจไหม จนก็เหมือน ก็เหมือนความดีที่ลี่ความจริงใจของลี่ทุกคนก็มองว่าลี่โง่ไง เออลี่โง่ก็ได้ แต่มันมีแต่ความบริสุทธิ์ถ้าลี่ไม่บริสุทธิ์ทุกครั้งที่คนโกงลี่ลี่ไม่กลับมายืนสง่างามแบบนี้หรอก
ก็ตอนนี้ก็คือไม่น่าจะจบกันด้วยดีกับเขาได้แล้วใช่ไหมคะอารมณ์เราดูพุ่งมากเลยตอนนี้
ไม่ใช่ลี่แค่แบบ อยากให้เขาวางบ้าง เป็นห่วงจริงๆนะ หนูพูดจริงๆว่าหนูอยากให้พี่วาง วางซะ ความโกรธความแค้นนั้นน่ะ พี่ถือพี่แบกเอาไว้อ่ะ หนูไม่ป่วยจิตนะ แต่พี่จะป่วยจิต ถ้าพี่ไม่รังเกียจหนูยังพูดคำเดิม เพราะเมื่อก่อนไม่กี่เดือนที่ผ่านมา พี่อยากไปบวชเหมือนน้องลี่ อยากไป อยากไป อยากรู้ว่าทำไมน้องลี่ถึง ถึงมีความสุขได้ทั้งๆที่ไม่เหลืออะไรเลย ถ้าพี่ไม่รังเกียจลดอัตราลดอีโก้ ลดคำว่าครอบครัวของพี่ลงไป ชื่อเสียงอะไรของพี่ลดมันไป เอาให้มันเหลือแค่หัวใจจิต หัวใจจิต จับมือลี่ไปบวชด้วยกันไหม ลี่พูดจริงๆอยากให้พี่ตื่นแค่นั้น มันหนูไม่โกรธไม่เกลียด ถ้าเขาขอโทษหนูก็ยอมให้อภัย และหนูขอโทษไปแล้วเขาก็ไม่ยอมรับคำขอโทษ ที่พูดเนี่ยที่โมโหออกมาก็อยากให้เขาตื่นแค่นั้นแหละ หนูอะตื่นแล้ว
หลังๆนี้ได้มีการพูดคุยกับเขาเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ได้คุยเลย ไม่เคยได้คุยเลย อืม
เรากลัวไหมว่าเขาจะเอาคำสัมภาษณ์ของเราไปแบบเป็นเป็นในเรื่องของคดีความแบบฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ยหมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ย
การใช้คำ
แล้วหนูปิ่นประมาทอะไรเขาอีก
อย่างคำ
หนูพูดเนี่ยหนูพูดด้วยความหวังดี
อย่างคำพูดบางอย่าง
เออ
ตอจุดๆๆอย่างเงี้ยหรืออะไรอย่าง
หนูพูดชื่อเขาหรือยัง เอ๊ะ ฉันพูดชื่อคุณหรือเปล่า เออ ถ้าพูดเอ่ยชื่อมา ก็มาฟ้อง ถ้าฉันไม่ได้พูดชื่อคุณตอนนี้ฉลาดแล้วนะ ฉันฉลาดแล้ว อย่า ไม่หลงกลเธอหรอก
ถ้าแบบมันนำไปสู่การคิดไปถึงเขาได้อะไรอย่างงี้ไง
เอา ก็ถ้าเกิดเขาอยากรับก็เรื่องของเขาสิ สมองเขาปัญญาเขา เขาอยากรับก็รับเอาค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าคุณไม่รับ ก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นบนชั้นศาลก็พร้อมสู้ทุกอย่าง
ก็สู้ ก็เราไม่ได้ เราพูดความจริงอ่ะ เออ คุณมาแขวะลี่ก่อนอ่ะ เออ ลี่ไม่เคย ลี่ไม่ได้ไปแขวะคุณเลย คุณมา อยู่ๆมาแขวะลี่ เพื่ออะไร
แล้วถ้า
เพื่อที่จะให้ลี่แบบ โมโหพูดแบบ
เดือดดาลอย่างเงี้ย
อื้อหือ อีกแล้ว อีกแล้ว รู้ทันแล้วค่ะ
แล้วถ้าเขาจะแก้ตัวว่าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อเราแต่เขาใช้คำอื่นแทนอย่างนี้ล่ะ
ก็ ลี่ก็เหมือนกันค่ะ ลี่ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขานะ เออ ลี่ ลี่พูดเหรอ พูดแล้วหรือยัง พูดแล้วเหรอ พี่ได้ยินปะ
แล้วพวกพี่จะยังไงล่ะมันต้องไปเขียนข่าวอะลูกเอ้ย
อ้าว
มันก็ต้องไล่โยงมีเออ
มันมีนัยยะที่สื่อไปถึงไง
เออ
อ๋อ ระยะที่สื่อก็บอกว่า ถ้าต้องการก็รับเอา ถ้าไม่ต้องการก็ปล่อยผ่านค่ะ
อ่า
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณนี้
อันลิลลี่ค่ะ
ค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยจ้า
ลิลลี่จ๋า ภาพนิ่งกล้องสีแดงนะ
ในทางกฎหมายมันตีความได้เยอะ
หนึ่งสองสาม
ใช่ใช่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนึ่ง
ต้องระวัง
ขอขอกล้องสีแดงอีกทีหนึ่งนะ
อ่ะถ่าย ถ่ายกล้องทีละไม่ไม่ถ่ายรูปก่อนลูก
เออถ่ายถ่ายเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
กล้องสีแดงนะ กล้องสีแดงค่ะหนึ่งสองสามจ้า
ลิลลี่จ๋ากล้องพี่นะคะหนึ่งสองสาม อ่ะกล้องนี้ต่อนะลิลลี่จ๋า
อ่ะเรียนต้องมีนะเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกัน
หิม
กล้องนี้ต่อนะคะลิลลี่สายตานะหนึ่งสองอีกรูปหนึงนะโอเค
อ่ะลิลลี่ฝั่งนี้จ้าหนึ่งนี่นะกล้องนี้นะหนึ่งสอง
เอากล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน
เดี๋ยว เธอปรึกษาแม่เธอหรือยัง
เรื่องนี้สำคัญมากอีกเรื่องหนึ่ง
พูดได้ใช่ไหม
หนูจะไม่มีวันนี้ได้เลยถ้าไม่มีพวก
เออดื่มด่ำ
มันมันเป็นความฝันของหนูว่าวันหนึ่งนะหนูจะต้องมีนักข่าวมาสัมภาษณ์หนูแบบนี้แล้วพี่ๆทุกคนน่ะก็สอนหนูด้วยลิลลี่อย่าทำแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้นะการที่ลี่ออกโหนกระแสมันก็เป็นโอกาสของลี่แต่ถ้าแต่ถ้าพี่ไม่ทำข่าวหนูไม่ตีชีวิตของหนูออกไปหนูก็ไม่สามารถที่จะหาเงินได้ด้วยตัวเองหนูเคยหาเงินได้หนึ่งล้านบาทแล้วแล้วเอาไปทำบุญแล้วถ้าหนูหาเงินได้อีกหนึ่งล้านบาทหนูจะดูแลพี่ๆทุกคนนะอย่าทิ้งหนูนะแล้วก็หนูดีใจมากที่หนูได้เป็นลูกๆของพี่ทุกคนค่ะขอบคุณจริงๆค่ะสื่อมวลชนทุกๆสื่อเลยหนูขอสัญญาว่าเงินล้านที่สองเป็นเงินของพี่ๆทุกคนนะถ้าไม่ใช่แสงของพี่ๆหนูจะไม่มีโอกาสหาได้ครับหนูจะไม่บอกหนูมีสิ่งดีๆให้แต่อุบไปก่อนเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ค่ะ
เดี๋ยวไปคุยกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนถ่ายรูป